สวัสดีครับทักทายเพื่อนๆตอนเช้าๆครับผมตอนนี้ หกโมงตรงครับผมที่ หาดพะยูนครับทุกคนนะครับที่หาดพะยูนอนุนโขงพา ทุกๆคนมา เที่ยวหาดพะยูนครับผม ก่อนจะไปทำงานเนาะก่อนจะไปทำงานครับผมมา เอาไปดูคลื่นสวยๆกันก่อนเนาะครับเนาะ ยินดีเข้าสู่ช่องอนุนนกโขง ชาแนลนะครับทุกคนสวัสดีทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับสวัสดีครับ นะครับเคลื่อนคลื่นทะเลตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม ประมาณนี้ครับทุกคน ตะวันกำลังจะขึ้นครับผม ที่หาด พะยูนครับผมทุกคน อากาศดีมากนะครับอากาศดีมากนะครับ คลื่นใสนะครับ คลื่นใสมาก วันบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องเอ้ยงามหลายนะครับแถว ชายหาดทะเลหาดพะยูนเด้อครับเด้อทุกคน พาพี่น้องเข้ามาย่างเล่นตอนเช้าๆก่อนจะไปทำงานเนาะครับเนาะ อนุมโขงก็ทำงานยังเว้นครับล่ะบัดนี้เนาะอาทิตย์นี้ทำงานยังเว้นแล้วครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อ ที่มาให้ อนุมโขงตอนนี้ก็ยังตามหาเวลาอยู่นะครับทุกคนขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจนะครับเด้อ เวลายังบนขบกับ น้ำทะเลยุบลงไปหลายครับมื้อนี้ ยุบลงไปหลายเลยเนาะ น้ำก็จะขุ่นเนาะ ขุ่น แต่ว่าบรรยากาศแถวชายหาดเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆลงไปเลิกมากเลยเนาะครับ นี่นะครับประมาณนี้เนาะ ครับ ชายหาดงามครับพี่น้องมือนี้ ชายหาดสวยมากนะครับสวยมาก มี แสงตะวันขึ้นแล้วครับ <laughs> แสงตะวันส่องขึ้นฟ้ามือไม่ก็มาถึงพี่น้อง ใจขนึงน้ำเธอมือหาจน <laughs> ไข่ เนาะโอเค พาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง บรรยากาศงามๆแถว หาด พะยูนนะครับ หาดพะยูนเนาะ ไป มาเบิ่งชม ความสวยงามของทะเลไทยนะครับ พระเจ้าก็สิ ลอยเรือไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่ามันจี เนี่ยครับผมเขาเจ้าไปลอยเรือไว้ เพราะว่า มันเข้ามาข้างในบ่ได้เนาะ เดี๋ยวมันจะ กัด ถือกับโขดหินแล้วมันจะเฮ็ดให้เรือรั่วเนาะ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะครับโอ้บรรยากาศงามไหลพี่น้องเลย บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ นะครับ ฝากพี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับเด้อ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับมีโอกาสมาเที่ยวกะ มาเที่ยวใดครับที่หาด พะยูนนะครับผมหาดพะยูนนี่ คันเฮามาทางสัตหีบนี่เฮามา มาทางกรุงเทพมาทางชลบุรีเนี่ยนะครับเนาะมาถึงบ้านฉางสี่แยกบ้านฉางป้อมตำรวจ เฮาก็เลี้ยวขวาลงมาเลยครับทุกคนเลี้ยวขวาลงมาสุดเลยเนาะ เลี้ยวขวาลงมาสุดเลยนะครับแล้วก็ ตรงมาเลยครับผมตรง ผ่านวัดบ้านช้าง ผ่านสนามกีฬานะครับตรงลงมาเลยนะครับบ่ต้องเลี้ยวใส่นะครับเด้อ ต้องเลี้ยวใส่นะครับ มาถึงเลยครับถึงหาดพะยูนเลยครับผมประมาณ สี่ห้า โลนี่แล้วนะครับเนาะประมาณสี่โลได้ นะครับ ขึ้นซัดเข้าหาฟังพี่น้องงาม นะครับงามหลาย เก็บภาพบรรยากาศสวยๆก่อนที่จะไปทำงานให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นะครับให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เวลานี่ก็หกโมงตรงนะครับหกโมงตรง เพราะว่าวิว ช่วงเช้าๆนี่มันงามพี่น้องมันมีพายุเข้าจักหน่อยเนาะมันถึงมีลมทะเลพร้อมล่ะมันถึงคลื่นแห้งขนาดนี้ทุกมื้อคลื่นบ่แห้งปานนี้เด้ครับ นะ นี่ตึกอ่าที่เขาเจ้า เป็นคอนโดนะครับสวยงามมากๆเลยเนาะครับสำหรับ มาเช่าเนาะ จะเห็นบรรยากาศงามเลยพี่น้องอยู่ด้านบนตึกเนาะ เป็นบรรยากาศสวยงามมากๆ นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่หาดพะยูนนะครับทุกคน มีน้องหมาด้วย น้องหมาเขาเป็นเจ้าถิ่นนะครับทุกคน <laughs> เขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่เนาะอ่าเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่ สวยงามมากครับตอนเช้าๆนะครับ พาเพื่อนๆเรามาเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆก่อนจะไปทำงานครับทุกคน นะครับ ก่อนไปทำงาน ทั้งคุณก็ นี่ครับพี่น้อง ขี่ตะเวนซองขึ้นฟ้าครับผม มือไม่ก็มาถึงแล้วเด้อครับผมมื้อนี้ก็วันที่สองเนาะ วันที่สองเดือน พฤศจิกายนครับทุกคน เมื่อวานนี้หลายๆคนก็โชคดีกันไปเนาะ แต่มีหลายคนก็อาจจะผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา มีทั้งผิดหวังและสมหวังเนาะครับทุกคนเนาะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ติดตามอานนท์ลุ่มน้ำโขงด้วยเด้อที่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ในโอกาสต่อไปเนาะ นะครับ คลิปนี้อานนท์น้ำโขงก็ต้องขอ ลงแต่เพียงเท่านี้เนาะ นะครับ <coughs> ก็ขอบคุณพี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับเด้อเนาะที่มาให้กำลังแรงใจ ที่มาเบิ่งคลิป ให้อานนท์น้ำโขงนะครับเด้ออานนท์น้ำโขงกะ ทุกเช้าถ้ามีเวลาก็สิแวะมานะครับแวะมา เพื่อถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะธรรมชาติสวยงามเสมอพี่น้องคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล นะครับสวัสดีครับผม